รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์กเพื่อคนรักสุขภาพที่ร้านวสันต์ทุกสาขาไอซ์เบิร์กสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอแคลเซียมพลัส
เอาละครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราจะขอแนะนำตลาดเช้าที่ชื่อว่าตลาดเก๊าจาวนะครับ หรือที่เรียกเป็นทางการว่าตลาดรัฐนั่นเองครับ ที่นี่ครับเป็นตลาดเช้าที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี จุดเด่นของตลาดที่นี่นะครับ ยังมีของพื้นบ้าน อาหารพื้นเมือง ผักสด ผลไม้ ของหาทานยาก แถมราคายังเป็นกันเองอีกด้วยนะครับ แต่จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปชมกันเลยเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมต้องเอียงหัวอย่างนี้ด้วยครับ
อะไรนะ
ทำไมต้องเอียงหัวอย่างนี้ด้วย
นั่นมีสไตล์
เอาเหรอ
สวัสดีพี่ต้นด้วยสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีคุณซีแนมครับ ตอนรับผู้ชมเข้าสู่รายการ
ติดตลาด
ติดตลาดต้นซ่าซีแนมมาแล้วครับ
วันนี้เราอยู่กันที่
ลำปางปังปังปังลำปาง ลำปางนั้นมีตลาดที่น่าเดิน
แต่คุณผู้ชมเห็นวันโลกมันแบบเย็นมาก
ตลาดเช้า และตลาดเย็น เรามาที่นี้ในรายการติดตลาดตัดตัดตัด
วันนี้ติดตลาดค่ะคุณผู้ชมคะเช้าๆแบบนี้อากาศเย็นสดชื่นเลยตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟนครลำปางนั่นเองค่ะ
กาถ้าคุณเดินออกมาจากลำปางนะเราจะพาไปกาดนะฮะไปตลาดที่หนึ่งครับที่ง่ายๆฮะทางซ้ายมือของเราฮะเดินตรงไปเรื่อยครับประมาณสักโลหนึ่ง
อืม อ่า
ถึงเลยฮะที่นี่มีประวัติศาสตร์ความยาวนานเก่าแก่มากตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ โอ้ นานมาก
นานมากที่นี่
เราอยู่ที่ตลาดอะไรคะ
ตลาดเก๊าจาว
เก๊าจาว
เก๊านี่คือแบบเราเนี่ยของเรา
เล้าเนี่ยเล้าเนี่ย
เจ้าอ่ะเจ้า
จาวว่าอะไรอ่ะ
เจ้าเจ้าว่าหัว
อ๋อ
อ่าเป็นต้นจาวแถวนี้ต้นจาวอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยนี่
อ๋อ เขาก็เลยเหมือนเรียกว่าเก๊าจาว
เก๊าจาว
ตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดเช้ามากๆเลยจะเปิดประมาณสักตีสี่แล้วตลาดจะเริ่มวายประมาณสักแบบไม่เกินสิบโมง
โอ้ ครับผม
มีของกินมีผักสดมีของใช้มีเยอะแยะเลย
อ่ะ
ของแปลกๆก็มี
เดี๋ยวตามเรามานะฮะวันนี้จะมีอะไรแปลกๆนะฮะเราจะพาคุณผู้ชมไปชิม
ไปชม
ไปบุก
ไปชาไปลุยไปชมไปทุกอย่าง
ไปแล้วกินมีไฟเหมือนเดิม
Let's go let's go
Let's go
เร็ว ตอนนี้มาอยู่หน้าตลาดแล้วเช้าตรู่มากๆเป็นตลาดเช้า
ตลาดอะไรนะตลาดอะไร
ตลาดเก๊าจาว
ตลาดเก๊าจาว
เก๊าจาว
โอ้ยก็เป็นตลาดที่เย็นใช้ได้ลำปางฮะตื่นเช้านิดนึงครับคุณจะได้เห็นบรรยากาศชีวิตจริงๆนี่แหละฮะกำลังเดินจับจ่ายใช้สอยกันอยู่เลยครับตอนนี้
เออ ใช่ ที่เขาอ่ะ อ่า เขาบอกว่าลำปางหนาวมากเออหนาวจริงๆนะมันมันเย็นมากตื่นมานี่คือสิบกว่าองศา
ถูกต้อง
ตลาดที่นี่ค่ะจะเปิดกันประมาณแบบตีสี่ตีห้า
เอางี้ดีกว่าฮะไปดูดีกว่าครับว่าคนลำปางนะฮะตลาดเก๊าจาวเนี่ยเขาทานอะไรกันเขากินอะไรกันไม่ได้แปลกๆหรือเปล่าฮะลุยไป
อ่ะ อ่า
อ่านี่ บรรยากาศก็จะมีการแบบแบกกระดิน
ใช
วางกับ่พื้นสบายๆชิวๆนี่คุณแอมขอโทษนะนิดนึงฮะนิดนึงฮะ
อ่า ได้นะฮะ
สวัสดีกับเจ้าสวัสดีกับเจ้าชื่อชื่ออะไรครับ
สวัสดีเจ้าเนี่ย
ชื่อแม่บัวผันเจ้า
แม่บัวผัน
แม่บัวผัน
ค่ะ
ผักอันนี้รับมาจากที่ไหน
ทำเองค่ะ
ว้าหวาน
ปลูกโอ้ปลูกเอง
ทำเองทำเองค่ะ
ทำเองเลย
เหรอคะ
โอ้ก็ปลูกเอง
ปลูกเอง
ไม่
ใช้สารเคมีไหม
ไม่ใช้
ไม่ค่ะ
อันนี้มีอะไรบ้างจ๊ะแม่
มีผักคะน้า
ผักคะน้านี่นี่นี่คะน้
ผักคะน้านี่เท่าไหร่เนี่ยเท่า
บุก
า
ไหร่
สิบบาท
สิบบาท
สิบบาทตายแล้
อื ม
ถูกมากถูกมาก
ว
เยอะมากเลย
ใช
อ่า
่
ค่ะ
อันนี้เรียกผักอะไร
ผักผักชีค่ะ
ผักชีเพราะทำไมหน้าตา
ผักชี
อืม
มันแปลกๆเนาะ
อ๋อแปลกมันเป็นผักของคนเมียงเขาอะลูก
เป็น
อ๋อคนเมืองมันผักชีแบบผักชีเมืองคุณ
ค่ะ
ลองชิมได้ไหมแม่
ผู้ชม
ชิมเลยลูก
นี่นี่
อันนี้ผักตั้งโอนะลูก
อ่าเนี่ย
อันนั้นตั้งโอ
เนี่ย อ่าตั้งโอไม่ใช่ผักชี
นี่นี่ไงคุณผู้ชม นี่นี่นี่ผักชีดูอะดู
อันนี้ต้นหอม
ผักชีมันจะแบบไม่เหมือนผักชีบ้านเรา
อืม อันนี้บ้านเราลูก
เนาะ
เป็นไงแนนลอง
อ๋อ
สวยไหมสวยไหม
ชิมไหมล่ะชิมสักใบไหมล่ะ
บ้าบอ
สวยไหม
ทำไมมันปลอดสารพิษ
ตั้งโอสวยมากไม่เคยเห็นแบบ
อันนี้นี่สวยมากเลย นี่ยาวเลย
ใหญ่และยาวขนาดนี้คุณผู้ชม
ตั้งโอทำอะไรกินครับแม่
เอานี่เขาทำอะไรอ่ะ
ดูดิ
ทำ
คือแบบ
ต้ม เอาต้มอะไรก็ได้ลูก
เอาต้มอะไรก็ได้นะ
อ่า
สดแบบจริงๆ
ราคาไม่แพง
ธรรมชาติถูกมากนะแม่นะ
อ่าเดี๋ยวมาอุดหนุนกันได้นะ
ได้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับทำเองปลูกเอง
อุ้ย ผัก มันดูเต่งมันดูตึงมันดูแบบสุดยอดมาก
นี่ พ่อค้าวัยรุ่นแล้วก็มีนะ
อ้าวข้าวโพดหวานข้าวโพดหวาน
พ่อค้าขายอะไรฮะ
ข้าวโพดหวานครับผม
ข้าวโพดหวานแล้วพ่อค้าหวานไหม
ข้าวโพดหวาน
หวานหวานครับ
เวลาลูกค้ามาพ่อค้าเรียกลูกค้าไงฮะ
ข้าวโพดไหมครับหวานหวานครับ
อ่า นี่นี่ไง
อู้คำเมืองอะไรอู้คำเมือง
ข้าวโพดหวานครับข้าวโพดหวานครับ
ขอบคุณจ้า
เออค่ะน่ารัก
ข้าวโพดหวานข้าวโพดหวาน
เราจะไม่ค่อยเห็นผักแบบนี้ในเมืองคือผักที่มันดูต้นใหญ่ต้นสดต้นสวย
เออ
ปลูกจากธรรมชาติคือดินมันอุดมสมบูรณ์ไง
นี่หากินยากหากินยาก
อะไรนะ
นี่
มะกอกมะกอก
นี่มะกอก
มะกอกนะรา
มะกอก
เห็นในแบบพวกส้มตำอย่างนี้เท่าไหร่คะ
มะกอกนี่เท่าไหร่ฮะ
สิบบาท
แม่ค้าบอกนะมะกอกถูกนะสิบบาทถ้าต่อเรือห้าบาทเจอมะเงกนะ
<laughs> เรามาแบบนี้เนี่ยบางทีเราก็ซื้ออะไรแบบง่ายๆเป็นกำกำเป็นจานจานอย่างนี้ห้าบาท
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ
แม่ฮะแม่ฮะช่องห้าช่องห้าติดตลาดครับ
สวัสดีค่ะ จากช่องอ่ะ
ผักอะไรผักอะไร
อันนี้คืออะไรคะ
ผักอะไร
อันนี้คือสะแลเจ้า
กินได้ไหม
มันเอาไว้ทำอะไรเจ้า
ได้ไปแกงใส่หมูเจ้า
ไปแกงใส่หมูเจ้ารสชาติมันเป็นยังไงเจ้า
เหรอ
อร่อยหอมดี
กินสดน้ำพริกได้ไหม
อะไรหอม
ได้เจ้า
ขอสักเม็ดได้ไหม
ลองเลยเจ้า
ลองสักเม็ดนะ
ลองเลยเจ้า
อืมสแหลนะคุณผู้ชมนะ
สแลนะเจ้านะ
สแหลฮะนี่ฮะ
โอ้ยลองอันใหญ่ด้วยเจ้าโอ้ย
นี่นี่อันใหญ่อันใหญ่อันใหญ่สแหล
ลองอันใหญ่ด้วยเจ้า
นี่นี่นี่
เด็ดโป๊ะเลยเจ้า
นี่
ตันนาน
นี่คือผักสแหลเขาเอาไปต้มไปผัดไปกินกับหมูกับพริกกัน
อ๋อ
วันนี้ครับเราจะทดลองกินสแหลแบบสดๆ
อุ้ยไม่ใช่ ใครหยิบคนนั้นกิน โชกเลยค่ะโชกเลย
เฮ้ย
ได้ไหม
ได้
แกแกงแกงน้องไงแกงน้องทำไปหน่อย
อร่อย ไม่อร่อยกินสดนะ
รสชาติเป็นยังไงบอกก่อน
มันมัน
อ๋อ
มันมันได้ไหมฮะ
แม่บอกอร่อยเจ้า
ไม่อร่อยกินน้ำพริกอร่อยจัง
อย่างนี้คือขายยังไงคะ ยี่สิบบาทเจ้าอ่า
นี่อ่า อืม
นี่ไงแล้วที่นี่นะเขาไม่แบบไม่ใช้ยางใช้ไรน้ำเหมือนจะเป็นแบบเหมือนเชือกกล้วยป่ะ
อืม
เชือกกล้วยนี่ไงมา
เรียกกล้วยอ่ะ
แบบธรรมชาติ
ธรรมชาตินะฮะสิบบาทเองไม่แพง
นะคะ อ่ะเรามาดูกันขอบคุณค่ะ
ครับผม เฮ้ยแนม
เฮ้ยนี่อะไรนี่อะไร
อันนี้ตัวอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวตกใจเอ้ยตกใจตกใจอุ้ยตกใจนิดนึง
เดี๋ยวเรื่องของเขาครับนี่ใช่ไหม
อันนี้อะไรคะ อ๋อไม่ใช่เหรอ
อ๋อเป็นกระรอกค่ะ
หู
กระรอก
กะโหลก
หากินยากนะกระรอกเนี่ย
โอ้ยตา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 ยคุณ
เอาไปแกงก็ได้ไปผัดเผ็ด
เหรอ
แกงลมก็ได้
ก็ได้
อันนี้ แกงป่าก็ได้นะเพราะเออแล้วอันนี้นี่อะไรนี่อะไรนี่ไข่กระรอกใช่ไหม
ไข่แมงมัน
ไข่อะไรนะคะ
ไข่แมงมัน
ค่ะ
ไข่แมงมันโอ้
ไข่แมงมันเป็นสุภาพนิดนึงฮะแต่ถ้าไม่ได้ออกทีวีครับบอกไข่แมง
มันคือ
เนี่ย
แต่ถ้าสุภาพมากๆเวลาเป็นทางการไข่แมงเขา
ไข่มด
เออ
อะไรอย่างงี้
ไข่มด
ไข่มดนะ
อ๋อคือไข่มดไข่มด
ไข่มด โอ้โอเคโอเคเลย
โอ้
ห้าบาท
ห้าบาทสวัสดีคุณแม่
สวัสดีแม่ค้าครับ ห้าบาทได้แค่ไหน
ห้าบาทได้ประมาณไหนคุณแม่นี่ไงนี่ไง
จะ
กำหนึ่งเนาะ
กำ
โอ้ย ห้าบาทก็อิ่มแล้วเอาน้ำสลัดราดกินอิ่มเลย
กำละห้าบาท
โอ้ใครรักสุขภาพอยู่นี่นี่คือแบบปลื้มอ่ะ
ปลื้มเลย
ถูกมาก
คุณชอบมาดูสุขภาพ
เออ
ผมจะพามาดูร้านหนึ่งฮะคุณผู้ชมครับสีแดงมาดูร้านนี้ฮะ
อ่ะโอ้ตายตาย ใจแตก
มาดูนี่
ใจแตก